สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ทนายเดชาเดือดจัด แจ้งความแต๊งค์ ฉุนถูกด่า ทนายเดชาแจ้งความแต๊งค์ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน หกห้า ที่สภ.รัตนาธิเบศร์ นายเดชากิติวิทยานันท์ทนายความแจ้งความกับ พันตำรวจโทมนัส นินกัด รองผู้กำกับการสอบสวนสภ.รัตนาธิเบศร์ ให้ดำเนินคดีกับนายศรีสุวรรณจันยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย กับนายพงศกรมหาปรยะ หรือแต๊งค์นักแสดงหนุ่ม หลังทั้งคู่โพสต์ข้อความผ่านโซเชียลมีเดีย โดยกล่าวหาว่า ชอบว่าคนอื่นหิวแสง และติดแฮชแท็กว่าทนายขยะ ทนายเดชากล่าวว่าวันนี้มาแจ้งความเอาผิดแต๊งค์พงศกรและนายศรีสุวรรณในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา หรือหากตำรวจจะแจ้งข้อหาเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์เพิ่มเติมก็แล้วแต่จะพิจารณา จากการกล่าวหาว่าตนเป็นทนายขยะ แย่งคดีคนอื่น อวดว่าเก่งกว่าคนอื่น ซึ่งตนพบการกระทำผิดในพื้นที่นี้ จึงมาแจ้งความและหวังว่าจะได้รับความเป็นธรรมจากตำรวจ แม้การกล่าวหาจะไม่เอ่ยชื่อ แต่คนฟังก็รู้ว่าหมายถึงผม เช่นคำว่าจุกกรูก็มีแค่ผมคนเดียวในวงการ เพราะเป็นคนมีชื่อเสียง อยากบอกว่ามีปากก็ไม่จำเป็นต้องพูดทุกครั้ง พูดก็ต้องผ่านสมอง ต้องคิดว่าสิ่งที่พูดเป็นความจริงหรือไม่ หากเป็นเรื่องเท็จทำคนอื่นเสียหายก็ต้องถูกดำเนินคดี ซึ่งผมไม่ประสงค์เจรจา ให้ติดห้องขังเท่านั้น ไม่ต้องเอากระเช้ามาให้ โดยผมนำหลักฐานเป็นภาพจาก อินสตาแกรม และ เฟซบุ๊ก ของผู้โพสต์มามอบให้ตำรวจ ก็จะมาแจ้งความเรื่อยๆ หากพบก็จะแจ้งอีก ถ้าใครจะมาฟ้องร้องกลับก็ยินดี มันเสียหายว่าเราเป็นขยะเปียกขยะแห้งก็ว่าไปอย่าง หรือขยะรีไซเคิล ถ้าขยะเปียกก็ไม่มีประโยชน์สิ ทนายเดชากล่าว พันตำรวจเอกยันยงสันติปรีชาวัฒน์ รองผู้บัญชาการภาคจังหวัดนนทบุรีกล่าวว่า หลังจากนี้จะดำเนินการขั้นตอนกฎหมาย โดยจะสอบถามประเด็นการร้องทุกข์และตรวจสอบพยานหลักฐานตามข้อเท็จจริง เพื่อรวบรวมพยานหลักฐาน ซึ่งหากพบความผิดจริงก็ออกหมายเรียกผู้ถูกกล่าวหามารับทราบข้อกล่าวหาต่อไป อย่างไรก็ตามทนายเดชาเดือด แจ้งความศรีสุวรรณแต๊งค์ฉุนว่าขยะเปียก ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว ดอทคอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ